นนทวิทย์เพชรไพบูลย์เด็กหญิงสุชานันท์โสลันดาเด็กชายธีรฤทธิ์บัญญัติและเด็กหญิงภูริชยาโสลันดาค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งหมดบนเวทีด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะก่อนที่น้องจะร่วมกันเล่นนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะนะคะเพื่อให้เสียงของเครื่องดนตรีที่น้องเล่นนะคะออกมาแบบสนั่นหวั่นไหวฟังแล้วชัดนะคะ ก่อนที่น้องจะบรรเลงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำในเรื่องของ Violin สักนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดบุตรหลานของคุณตัวน้อยนะคะนิดเดียวบางคนบอกว่าแล้วจะมีเครื่องดนตรีที่เหมาะกับเขาไหม Violin มีหลายไซส์นะคะให้เหมาะกับ ไซส์ของผู้เล่นจะมีหลายหลายขนาดเลยยังไงก็ลองสอบถามกับอาจารย์ผู้ฝึกสอนได้ค่ะ ขอเสียงตบมือกับเด็กๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะเด็กๆทุกๆคน แล้วก็ทั้งหมดบนเวทีแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวบอกอีกสักนิดนึงแล้วค่ะ ว่าประกอบไปด้วยน้องนนทวิทย์เพชรไพบูลย์เด็กหญิงสุชานันท์โสลันดา เด็กชายธี